ใส่เสือกัน
สบายดีเด้อพี่น้องทักทาย
ดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลุ
สบายดี
ง
ถั่วดินเฮาล็อตแรกพี่น้องเอ้ยขายออกแล้วพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นจองไว้สี่โล สี่กิโล ลองเบิ่ง
เต็ม
เอา
เอามาซิงมาติดอ้าว
สี่ถุงสี่ถุง
น้องเนยมาซิงไปสาวจะสั่งเบิ่ง
อืมอืมอืม อันนี้ไม่น้อยนะ มีคนซื้อ
ขายออกแล้วพี่น้องผู้ใดที่เป็นผู้โชคดีเนาะก็รอรับส้มเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อสีถุง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี อุดหนุนมาสองร้อยบาทพี่
มันตรง
ตรงแหลกสี่
น้องเอ้ย
มันจะตรงเลขสี่บ่มันตรงเลขศูนย์ทีละ
เป็นฝากเงินมาสองร้อยบาท
ฮะ
มันตรงศูนย์
เด้อพี่น้องเด้อขอผ่านหน่อยเด้อ
มันตรงศูนย์ก็ต้องเบิ่งดอกบุจักดอกค่ะ
เอาสี่
สบายดีเด้อพี่น้อง
มันบ่ทันเต็มบ่ทันเต็ม บ่ทันเต็ม
มานะซ่าแม่นำจับให้เก็บใส่เก็บใส่ลูก
ต้องไปตรงมันก็ได้ไปหิวเลย
หนึ่ง
ท่านพ่อนะเนย
เอ้ยมาแล้วพอจะได้จักโล
ท่านน่ะเบิ่ง เพราะมันเถามันหลายกว่าของเจ้าอีกเด้อ
ล่างคักแน่
จับให้แม่ซะ
โอ้ยเขาแต่บ่เคยได้จะให้จับให้
พอก่อนนะจ๊ะ ปุ๊บปุ๊บใส่เท้าขาจับ
ยังบ่ถึงฝากอีกจักหน่อย
มันโดน ขอบคุณคุณยายใจดีเด้ออุดหนุนมาสองร้อยบาท คุณหลายๆเด้
ลายๆอยู่ดีมีแห้ง
อ สื่อซอยพ่อค้าน้อยพ่อค้าน้อยก็รับแล้ว
โอ้ยถ้าก็ได้สีเบิ่งอ้าวมันคือบุมีหนังสือ
จับนะไดจับง่วงบ่
หนึ่งโล
เลือกคัดมาอย่างดีพี่น้องเลย
บ่ฮะ
หนึ่งโลแล้ว
บ่กุโลช่องสี่อะ
อ๋อ
เอา
เอ้ยบ่ อืมว่าละเห็น
พอดีโล
บริแม่นแม่นอันนี้ น่ะเออบ่ผิดกลัวบ่นี้
เออนะอืม
โลป่ะนี่
ตะกี้เขาบ่เห็นนะตะกี้เราบ่
ได้แล้วหนึ่ง
เบิ่งเอาออก
เฮ้ย
ถุง
แล้วตัวนี้
เอ้ยเอ้ย
เอาออกได้เลยแล้วแถมแถมไปน้ำจังหน่อย
เส
เออเอาใส่ในนั้น
แถมน้ำ
บ่บ่บ่ ติดมันดูค่ะ
ทุบไปแน่
ทุบใส่แน่มันเหียนะลูกทุบใส่รถ
นะโลหนึ่งขีดยามัน
อ่าโลหนึ่งขีดทุกโลหนึ่งขีด
แถมด้วย
แถมไปนะ เข้ามาเข้ามา
แถม
เสไล่นะมาเด้อ
ว่าจักถุงไหมล่ะ
สี่ถุงจ้า
นั่นไม่ทาดิกาพ่อตี
สี่ถุง
หยุดมึงดูไปถ่ายคลิปก่อน
สี่ถุงอะไรเนย สี่ถุงแล้วไม่ได้มาแล้ว เป็นอะไร
นั่งหน่อยปวดนะตัวนี้ติดแล้ว
ติดแล้ว ตันถึงผักตัวนี้
มาเป็นอะไร
ก็ยังเหลืออยู่เนาะพี่น้องถั่วดินกะอุดหนุนเข้ามาได้เด้อพี่น้องผู้ใดอยากกันนะกันนะ
ผักซอยอุดหนุน
ไม่ใช่ว่าไปซอย
ผู้ใดอยากซอยอุดหนุนซอยพ่อค้าน้อย
พอดีตรง โตไปนี่
เอาตึมตึมใส่อีก
ตึงแน่จังหน่อย
นั่นเอ
เผื่อ
จักกินยังไงนี่
เผื่อมันบ่เต็มเนาะ
อืมคือมันหมากมันอยากลุกแน่ เอาไปได้
อ่ะบ่ ยังเหลืออยู่ยังสิไปคุดอีกอยู่พี่น้องเอ้ยยังสิไปเอามาอยู่นี่
ห้าโล โลหนึ่งขีด เติมให้
โลหนึ่งโลหนึ่ง โลหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งขีดเบิร์สี่ถุงเนาะ
เอาถุงยางไว้เอามัดมัดไว้
เป็นไรใครแน่หรอบ่ ใครแน่ละคิ้ว
เป็นไข่
คิ้วยาเลยรีบมา
อาจจะโลบบอกคือชักยา
อืมเฉพาะเรายังได้กินบอก ได้กินยาเลยสี่ถุงอ่ะแต่จ้าใส่ถุงไว้โหลดแม่
ไม่ขายนัด
น่าจะจะถุงไว้
อืมเผื่อมีผู้อยากซื้ออีกเนาะมันจะได้จักถุง
อืม มาหลุดผมจี
นี่
เจ้าจะไปนะตกนอนแตกแง่นะ
จะไปได้บ่สองโลนะ
บัว อันยังไม่ใหญ่ได้สะ
น้องหลีดมาหาแม่น้ำโอ
ไม่ใหญ่มากได้สะ
้ ไปไป
ท้าว่าจะไปใช้เรื่องหน้าบ่าเพราะว่ามัน
เห็นไหม
ทำงาน นอนเออ
หากนอนยังบ่ถึงขักยังน้อย
หากันนอน ไปที่ไป เดี๋ยวข่าวว่าบ่สบายแล้วโอ้ยไปเยี่ยมน้องหลีดบ่วะเลยสิโทรหาแต่เมื่อคืนนี่ ว่าเอาแม่ใหญ่ไปนอนแม่ใหญ่มาได้หรือจังได
มา
หนึ่งขีด
ประมาณสาม
อืม
เออ
มองมันมันผีค่ะจ้ะใส่แค่ตรง
แม่ไปนั่งเลย
อืม
นั้นมันก็
ใส่ตืม
ตรงโลตัวนี้
เดี๋ยวมีคนอยากซื้อนำ
อืมยังได้อยู่สองถุงเนาะ เดี๋ยว ใส่เบิดเลย ฝนตกอยู่บ่ทางนั้น
เขากำลังมืดมา
เมื่อคืนนี่นอน นอนไปว่าอ้าวฝันเห็นน้องหลีไปไปบ้านเลยไปบ้านน้องหลีไปคิดเว้ากันอยู่กับพ่อเขียว
ก็เลิกก็ดีไปเลย
เป็นไข้หวัดบ่
เป็นไข้หวัดบ่หรือแพ้ท้องบ่วะ
รีเลยดิ
เออ
หมอชักยาให้ไว
มองถ้าสิใช้อยู่พุ่นนะบ่าผู้
หมอเขามาซัก
มาแต่บ้านนาหวาวะเนี่ย อืม
โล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 
คนมันตกฮะนะ บ่
โลกคือกัน
หมอเขามาซัก
โลโลบ่แล้วเราจะมาตื่มอีกจักหน่อยเนาะ
คือสิตกสิที่ไหน
อืมข้าวคนอีกก่อน
สามเข็มสุดแล้ว
ใครว่าเป็นไข่
เอาไว้แต่หา
สามเข็มสุดแล้ว
พูน
ไว้เด็กกูสามเกมกูอยากเกมด้วย
ก็ต่อเข็ม
มีเจ้าของแล้วสี่ถุงนี่
ฮะ โอ้เกม
มีมีเจ้าของแล้วสี่ถุงบ่มีแต่สองถุง
กูจะหัวเลยเขาต่อเกม เดี๋ยวได้ได้แจ็คทุ่งก่อนมาครับดินทันนี้แล้วก็ตอนนี้
อย่าปนกะทิโจได้สิบเลย
อือ เรียกนี่
สองสี่หก
โลไป
หก
เอาไปขวดอีกเลย ยังอยู่
ได้หก หกถุง
จึงย้ายย้ายผู้ผู้ชมที่ไปกินน้ำ
เขาต่อเข็มเลยแล้ว
ฮะ
หืมเป็นจังได
เขาต่อเข็ม
ต่อเกม
ตัวเค็ม
เข็มหักคาบ่
โค
เขาต่อกันเลย
เคยซ่าเขาตอบสลิงเหรอ
กันนั่นนะ
โอ้
หลายคนก็ชม
ใครจะมาชมมาใหญ่มาชมมาใหญ่ก่อนบ่
มื้อเช้านี่อีพอมาส่ง
อืม
อืม
แล้วก็ปลาเฮือนกับบ่เนาะญาติเขาบอกเขานอน
ลิศ มีป้าลุงส้มอัน แฟนเจ้าอยู่ใดว่าหน้าตาดีบุคลิกดีเพิ่นว่า
นิสัยดี
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นคอมเมนต์นิสัยดีเพิ่นว่า
สั่งเราบ่สุดซีนี่ ฮะยัง เลยติดไว้
มารยาทดีเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่ชม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ส่ง
<laughs> น้องหลีไม่ดีบ่น้องหลีก็ดี
ไปได้มาหน่อยห้องอยู่
ห้องอยู่ก็บ่ปานใดเขาว่า
เอาไปนอนน้ำติ
หาเขานอนนำอยู่
นั่นก็บอกแล้วกันนอนน้ำ
โอ้
เมื่อมันตื่นมามันก็ครบมือ
ย ป้านั่นพอเข็มก็แม่น้ำตะกี้หลาย
มันหิวเข่าวเลยมันครบตีนครบมือเลย
<laughs>
ปะค่อนในโซนนั้น นอนน้ำมือกันแล้วมอนอะไรกันได้
อืม
เดี๋ยว บางเดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วอยู่บ้านใหม่กับคอนตัวนะ
ใหญ่
อืมใหญ่แล้วเฒ่าแล้ว
เห็นในติ๊กต็อกพอดาวดอกไอ้ยังก็ว่ามันอกหักบ่
<laughs> มาตอนนั้นแล้ว
มาตัวฮะ
เออ คือค่ายผมกินเอาเข่า
มาหั่นน่ะ
สามโมงพันบ่
อืม
ฮักกะไข่แน่บ่หลิหรือจังใด
ตอนที่เอามันเขาตอนที่เอามันเขานอนน่ะอาบน้ำให้มันอยู่ฟูมือว่า
ไปฉีดยาอยู่เซอร์นะ
เข้ามาสีให้
อืม
อืม
อยู่เฮือน
เจอยากับตึกตากเลยจ้ะ
มาอย่างยาว
โอ้ย
กินยาเดี๋ยวเดียวคมปากเลยกินข้าวก็บ่ได้
บ่แซ่บที่นอกปากตาย
อืม ปากลิ้นตายคือว่าแหละ
บ่แซ่บ
คมคม
ว่าสิพาสองสาวนี่ไปอั่นไปเยี่ยมอยู่ว่ะนึกบ่ได้บุญนั่น
แล้วบุญนวาปีนี้บ่มีบ่
บุญหยังก็
มี
หากเขาบ่ได้เอาบ่หรือผ่านมาแล้วบ่
คือยังบ่ทันเอาบ่
อืม
มื้ออื่นมื้อห้องไผบ่
อืออืมมานะของไผ มาบ่
เขาสิไปอยู่บ่
ปวกแลปีๆเอาเลยฮะ
จังวะ
บ่สิเมื่อบ้านใหม่เด้อ
แล้วก็ให้ผู้ผู้อื่นมอบบ่ได้บ่
เลิกแล้ว
จ้ะขยันมันตกกันเนาะ
อืม เคยเขาเหมาะทางนั้นใหญ่กว่า
มอบท้า ผู้เฒ่าแล้วช่วยผู้มอบ
ยังก็โทรให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าไปมอบเองเรื่องง่วงนะ
ฟังเบิ่งผลก่อนเขาว่ามอบ
คนที่ตก
พอเท้าไปเจ้าโคตร
งัวสามโมง
เออ
หูจุบอื่นน่ะเด้
โอ้ยมันยาก
จุบอื่น
ให้เราหาเองเราหาแล้ว
หาผู้บอดเนี่ย
อืมเจ้าให้
คนที่ตกเด้มื้ออื่นเป็นจังหวะ
มาแต่บ้านผู้หรือจังใดก็เลยมาแวะมานำบ่อืมเป็นห่วงอยู่ว่ะ มันเป็นแนวได้วะ
จะมาอย่างนี้
เนย ระวังเด้อเราเอาวีเอาเด้อ
ไอ้
จะได้เดี๋ยวนี้นะ
เขาข่าวอยู่ทางนั้นกะ
ข่าวอยู่
ฮอดใช่แหละ
เอา
ฮอดเบิดทุกที่เดี๋ยวนี้
คือว่าน้องเมฆน้องเมฆใช่เขา
มีแต่รถตู้
ว่าน้องเมฆอยู่แหละ
มีแต่รถตู้เห็นรถตู้ขี่ผ่านก็มีแต่รถตู้จับเล็กน้อยโอ้ย
มาย่านมีเลขทะเบียนบ่มีได้เขาอ่ะ
แต่ก็ฟังเบิ่ง
เบิ่งไปให้ อันมีสติกันเองนั่นแหละอย่าย่านเกินไปมันก็ใช้ชีวิตยากเลยแหละ
ระวัง เออมีสติอะไรดีสุดเนาะ แม่น
ไปใช้ก็บ่กล้าออกยากมันจะยากกับยากโอ้
ฮะ
ปีนี้เฮ็ดนาน้ำปูน้ำยาบ่ลิ
โอ้ยเห็ดแล้วเนาะ
หน้าอยู่ไสอยู่หน้าน้องซื้อวะ
หรือว่าสิมาเฮ็ดทางพี่
หมูเห็ดแล้วนะโผนะ
บ่ได้มาดอก เฮ็ดบองสิได้กินแน่นอนพุ่นแหละ
อืม
อืมเฮ็ดทางพุ่นแหละคันอยากคันอยากคันแล้วทางพุ่นก็อยากมาเฮ็ดทางพี่ก็แล้วแต่แต่อยากมา
เห็ดตั้งพูดแล้ว
โอ้ยเราสิเฮ็ดอยู่บ่เบิ่งสภาพรถไถเราดีกว่าเนาะ
ซอย
จอ
<laughs> จอดไว้เลยเห็นว่าบ่ย่อยนะก็ได้บ่ได้เอาเมื่อ
จอแล้ว
เฮ็ดผู้แล้วเฮ็ดอยู่นะบ่าผู้แล้ว
กลัวสิเฮ็ดกูโพ้นผมเลยนะ
อืม
อยู่กับน้องเมกไม่ใช่น้องเมกพวกเขาจับ
นี่น้องมิกอยู่ทางนี้นะ
มือ
น้าคู่น้องเมฆค่ะเด้ใกล้ๆ
มืด
อ๋อ
บ้านนั่นแหละน้าคู่น้องเมฆนั่นแหละ
เนี่ย
ทางครูสมบัติเคยไปบ่
บ่จัก
เดี๋ยวนี้เขาว่าฮอดบ้านนนเขียนเมื่อวานนี่เอาอีกแล้วตายเลย
แต่ว่า
มือ
แม่น
เด้อเลยเด้อ
มือนี่ฮอดบานาบ่
ฮอดเราได้บ่ล่ะ
โธ่
ห่วยรถตู้กันเขาขับไปเขาก็ฮอบที่พุ่นแล้วรถ
อันไปเห็นอยู่ในเฮือนเขาเห็นอยู่ในเฮือนนั่นจันตาใช่บ่
บ่
รถ
เขาต้องบิดเลยเขาหยานนี่เนาะ
เอ้ย
เห็นรถตู้แล้วก็ย่านไปเบิด
เริ่มฮักแนวแบบแนวหลังแนวนี้เฮ็ดแบบนี้ บิดเลย
อืมลงแล้วทางนั้นน่ะตกแล้วนะ
โธ่
มันใหม่ผู้
ทั้งบันใหม่ทั้งบันนาคู่ทั้งนะ
น้าคู่น้องเมฆเนาะ
เออหึมหึมหึมอยู่ทางนั้น
โทรบอกเขาเฮ้ยก็เจ้าเฮ้ย
ทาง
เห็นเยื่องอึ่งเท่านั้นแหละนั่นน่ะ
มันหมายมันเบิดบ่ายหนึ่งบ่ายสองเลยเด้อ
น้องเมก
ทางบันใหม่ไปพูดได้ทางนั้น
บ่
อืม
เอ้าก่อนฮอด เขาในนั้นบ้านนั่นซะ
ไป
มันจะจิ้วบ่
ตาติ๋วทางแหวเขาบ้านตาติ๋วนั่นบ้านยัง
ก็ลุ่มลงไปกับน้องเมฆ
อืม
เออตอนนั้นเขาเคยไปเขาไปบุญตอนน่ะไปเลยเขาฮอดบ้านใหม่กลับมาอีกไป
อืม อืม อยากคิดอยู่
มึงจกเอาพี่
แถบนว่าก็มีดองอยู่บ่ วะกินดองอยู่บ่แถวนั้นก็
ไม่สิ
แถบบ้านก็ดอง
มีแพ้โพเมียวทาง
อืม
แต่
หม้ออยู่ติ <laughs> ดีแท้
ระวังเลย
อืม
มันดึงทิ่มให้บักน้อยนะกระตุ่มมันน่ะนะ
ดึงดึงหูก่อนแล้วก็มาดึงคอ
ดึงขาดครึ่งเลย
ลมเย็นๆนี่คือสิตกเลย
ปู่ย่าบ่ได้ปลูกหยังขายบ่ทาง
อยู่คลองบ่
แล้วไปปลูกอยู่คลองวะ
อยู่คลอง แล้วบ่ได้ปลูกบ่ ยังว่าปลูกมันปลูกหยัง
จะจับเลย
มีแบบนี้
จับเลย
แล้วเอาวีเป็นยังไงพอดาว
ดู
เขาจับเด็กน้อย
กับคนเฮานี่แหละคนจับเด็กน้อย
ฮะ
จับจังน้อยพะคายให้ผู้ใหญ่ก็เอา
มาหลักเด็กน้อยไปขายให้สิไปเช่นอีสังบ่จักบอกคน
ไปขายเลยเขาบริจาคเอาบีบ่
เอาบี้ก็เอาแล้วเฮ้ยได้แต่ก็เอาแล้วเข้าไปเลยเสร็จ
แต่เขาแล้วเจาะเอาตับเอาเจาะเอาพวกที่มันใส่ได้เป็นไตเป็นหยังน่ะไปใส่คนใหม่
ไปใส่คนใหม่พวกเขาสู้แล้วเขาก็ซื้อเอามันก็ได้ราคา
ซื้อเอาก็เป็นไข่ลังหรือว่าเป็นไตนี่ก็ขังละ
อืม
พังเด้อเนยเด้อ
เท่าได
บี
ขังละเท่าไดหมื่นเหรียญแล้ว
นี่ซ้ำนี่นะเขาเอาได้ซ้ำนี่นะ
อืม
เอ้าเขาแห้งหมากซ้ำแล้ว
มันน่ะ
เขาเองมากแค่นี้
ซ้ำลีดนี่นะว่ามันใหญ่เลย
เออ
ก็เอาคือเก่า
มันก็สิชูแน่
เอาแต่เขาก็เอาบ่ได้ดอกผู้ใหญ่แหล้วเนาะเขาก็
เออ
เขาก็เลือกว่าตัวมันสิง่ายๆ
เนยเขาเทรถอันใหญ่เลย บ่ต้องจอดเด้อแหวกเขาเพื่อนคนละเด้อเนยเด้อ แหวกเขาไปรถ
เขาบอกอ้าวเขามันยังเรียนเรียบจักหน่อย
แหวก
เริ่มวุ่นแล้วไผก็ให้ข่าวไปจักข่าวจริงข่าวปลอม
บ่ก็ระวังระมัดระวังหั้นแหละเนาะ
มีแต่ว่ามีสติบ่ว่าเสพข่าวอันอันนั้นเกินไป
เบิ่งดูซะ
เฮ้ยแบตเบิดแบตเบิด
ก็ย้านย้านเกินนั่นเด้
มันบ่เบิ่งดู
อืม
เบิ้ง
บ่กล้าไปหันไปนี่ที่จริงมันก็โอ้ย
แบตดับแบตดับเนย
อืม
เขาหยานเด้
ฝนสิตกนั่นนาย
ตอนนอนตอนมือนะเขาก็เห็นรถตู้
ต้มถั่วดินนั่นเด้
แล้วเป็นพ่อแม่น้ำเขาก็เลยเป็นยา
เอามาสู่กันกินตินี่หมอ
อยากเห็นรถตู้ก็ไปเบิ่งอยู่เรือนพ่อใหญ่ธันวาพู้นแหล้ว ก็เห็นคักแล้วสิบ่แล่นบ่ซะ
หัวเลย
แล่น
เลย
ตอนตอนเขาเห็นรถตู้ตอนเขามาตรงเนี้ยนะเขาแนบแล้วเขาก็อีลูกไม่อยากยากยากเด็กเด็กเด็ก
ไปหากินหยังแต่ละมื้อดิ หากินหยังแต่ละมื้อทางกินหยังกินข้าวกับหยังแต่ละมื้อ
เออเออเออ
กินปลาบ่
ปลากินอยู่แกงเห็ด
ประคองนะ
มีปลาในหนองนะ
แกให้ปวกดิ
อืม
เออน่ะมันมี
ฮะ จะได้กินแกให้ปวก
เฮ็ดปวกว่าแต่ใส่
ลูกปลา
เม็ดนางฟ้า
ค่ะ
อ่ะลูก
กินกินพักกันกิน
ต้มหมูทุดิน
บง
ลงลงให้อ้ายกินน้ำแน่
กินแล้วใช่ไหม
ผู้ใหญ่มันก็สิผุดแต่เผื่อสิเอาได้เนาะเขาบอกใส่ยาสลบเนาะ
อืม
เขากระตัว
นิดหน่อยเขาสิ
เขาบ่ค่อยอยากเร่งดอกผู้ใหญ่นะเขาเร่งเล็กน้อยนะเลย
แล้วไปเอา
ทำมูนี่เขาเร่งนะนี่ทำดิ้นอยู่ได้
เขาเขาตัวไปเอานั่นไปเอานี่เขาเขาไป
อืมระวังห้องขนม
มาเอาขนมเด้อบ่อย่าไปเอาอะไรเลยนะอย่าไปเอาอะไรเลย
มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าแถวเราก็บ่เคยได้จับเดี๋ยวมีแต่ข่าวกันนั่นนี่
รอเบิ่งว่าสิตกบ่เนาะเฮาก็สิไปขุดถุดินต่อ
บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกเขามาจับ
ตู้คือจริงแท้ๆเขาว่าหูยักษ์คนแล้วสบายอีกแล้ว
พอกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมเด้อ